สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูผีเสื้อยักษ์กันนะคะ ผีเสื้อยักษ์มันอาศัยอยู่ที่ต้น ต้นฝรั่งนี่เองนะคะ ดูนะคะ ตอนนี้มันออกมาแล้ว รอมาตั้งหลายเดือน ดู ตัวใหญ่มากๆ นี่สองตัวมันกำลังผสมพันธุ์ ก่อนที่มันจะตัวใหญ่นี้มันก็เป็นหนอนที่ตัวใหญ่มากๆเหมือนกัน หนอนสีขาวๆ แล้วก็มีหนามแหลมๆ พอมันกินจนอิ่มตัวแล้ว มันก็มาเป็นดักแด้ ในไข่แบบนี้ เสร็จแล้วเวลาผ่านไปประมาณสักสี่เดือน มันก็ออกมาเป็นตัวอย่างนี้เลย โอ้โห ผีเสื้อยักษ์ ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ ใหญ่มากนะคะ เมื่อกี้บินไปแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ยังเหลืออีกหลายตัวประมาณสิบกว่าตัว